คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องตะวันเดือด และเนื่องจากละครเรื่องนี้ใกล้จะถึงคิวออกอากาศเต็มทนแล้ว บรรยากาศในกองถ่ายจึงเต็มไปด้วยความเร่งรีบ เร่งรีบจนถึงขนาดต้องแยกออกเป็นสองกองเพื่อการถ่ายทำที่รวดเร็วยิ่งขึ้น แต่แม้ว่าจะต้องแยกเป็นสองกองก็ไม่ได้ทำให้การถ่ายทำลำบากลำบนแต่ประการใดเพราะแต่ละกองก็ทำงานของตนไปไม่ได้มารบกวนกัน
เช็ครูป
ครับ
ออกมาดูนู่นนี่นี่นั่นเก็บ ค่อยๆดึง
ครับ
เอาดูเล่นปืนเป็นอยู่นะเล่นปืน
งั้นผมไปเอานี่ออกมาดูนะฮะ แล้วก็บอกครับแน่นอน
ไม่ได้รบกวนกันเลย พอกองหนึ่งถ่าย อีกกองก็ต้องซ้อมกันเบาๆ คุยกันเบาๆถ่ายกันเบาๆ ไปจนถึงต้องหยุดถ่ายเพราะเสียงไปเข้าอีกกองเนี่ยนะ โทษนะคะพี่ ถ้ามันลำบากมากเจ๊ว่าถ่ายมันกองเดียวเถอะค่ะ จบ